โอ้น้ำพริก หลายแห้งมาสิเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าหลายๆ สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ไม่มีพี่เลไล
อืม
สิพาทุกคนไป
อันหนูว่าน้ำมัน
เบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
มุงกลางม่อนก็ยังไม่มีไม่มีอยู่นี่
แบบบ้านๆแบบธรรมชาติเลยนะ ไปเบิ่งกันเลย
อืมนั่นแหละแต่ว่าทางตะคุน
ขั้นตอนแรกเราก็มาต้มน้ำก่อนเนาะ มีโคตรเบิ่งเรื่องเจียวนะ ข้าวหอนนะเจียว
มาเลย ข้างเดี๋ยวพ่อยี่ห้อต่อไฟแล้วนะทู
ต่อมาเราก็เสิร์ฟหัวซีเคอร์ก่อนเลยเนาะทุกคน
มาเลยลูก
ไม่มีหัวข่าได้แต่หัวซีเคอร์
มา ป้าหก
ตอนนี้เราก็มาฮอดขั้นตอนการปรุงเนาะอยู่วงจองเฮานี่ก็มีเกลือแป้งนัวน้ำตาล แล้วก็สิมาเสิร์ฟขนม ขนมเราก็สิเสิร์ฟไปถุงหนึงเนาะ
ผักเทียมนี้มีชื่อปะ อย่าว่าไม่มีผักเทียมเลย
นี่
มืดเลยไง
ได้ทาเสิร์ฟบัตรโค โอ้ยฮ้อน เราก็มาเสิร์ฟไก่กันเลย <laughs> ต้มมือไก่เปื่อยก่อนบัดนี้ ตอนนี้เราก็มาฮอดขั้นตอนการนั้น ตอนนี้เราก็มาฮอดขั้นตอนการตำ มะขิดแล้วก็ผักเทียมสิมาเสิร์ฟน้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นหรือว่าน้ำขนมจีนนั่นเอง อืม นี่ก็คือมะขิดที่เราต้มไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ สิเอามาเสิร์ฟอะ เอามาเสิร์ฟเฮาก็สิเสิร์ฟมีหลาย นี่มันเผ็ด เพราะว่าอยู่หม้อกับน้ำต้มมะขิดมันก็เผ็ดแล้วนะนะ เฮาก็มาตำกันเลย สิตำมะขิดกับผักเทียมก่อนเด้อทุกคน เพราะว่า ไก่จงไว้ตำตำหลังอันนี้มันนานแล้ว มืนแห้ง อืม ตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนอัน สีไก่เนาะแต่ว่าไก่หยาบแห้งก็เลยได้ซอยเอา ต้มตั้งแต่หึงเลยแต่ว่ายังไม่เปื่อยอยู่ ไก่กับไก่เท่า ตอนนี้เฮาก็มาฮอดขั้นตอนการตำซีนไก่ที่เฮาอัน ที่เฮาซอยไว้เมื่อกี้นี้เฮาก็สิมาเสิร์ฟผักเทียมกับมะผักเทียมกับมะขีดที่เฮาตำไว้ก่อนหน้านี้ ตำให้มันมุนๆทุกคน เฮาก็สิตำยากน้อยๆหนึ่งเพราะว่าไก่หยาบ ตำกล้ามขึ้นพุ่นเล่นสึ ตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการโค่นน้ำหน้าเอง เฮาก็สิทอดกะทิลงไปเลย กะทินี้เฮาสิใส่เป็นก้องหนึ่งก้องน้อยนี่เด้อนี่ก็คือซีนไก่ที่เฮาตำไว้เมื่อกี้นี้เฮาก็เสิร์ฟลงไปเลยเฮาโค่นน้ำหน้าทุกคน
แล้วลูกได้แล้วนะ น้อย ทำน้อย หมอเรา
กล้วยน้อยโพดบ่
ที่นะ ได้แบบนั้นมันเพิ่งน้อยเศร้ามัน ผมนอกมันจะเกี่ยวกับเรานั้น น้อยอุ้ยเห็นหมดอันนี้อันนี้ผมนอกมันแป้งกัน เห็นเห็น ได้แต่ที่ทั้งลูก